สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่แล้วครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปรีวิวว่าทริปเขาใหญ่ในงบที่โคตรประหยัดเลยนะฮะ
เป็นอะไรบอกฝันดีก่อนนอนเป็นแบบ
ขอเรียก
ฟ้าไปดิไปดิ
ขอกินแครอทหน่อย
ขอกินหน่อยขอกินหน่อย ขอกินหน่อยขอกินหน่อย เอาเจเจเลยไหมอ่ะ ไม่ทานให้ลูกไหม
เต็มโครงเลยนะ เต็มจานเลย
เรามาพักคืนที่2นะฮะที่นายโจรีสอร์ทนั่นเองนะครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ก็จะมีสวนหย่อมแล้วก็มีน้ำพุอยู่ด้านหลังให้เรา พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะครับ อันนี้เราก็มาเดิน relax ก่อนที่เราจะไป ดูคอนเสิร์ตกันนะฮะ <laughs> อันนี้คอนเสิร์ตของเราก็สนับสนุนโดยกรุงไทยแอคซ่า มี อะไรนะบริสแลม เคสโตวาวานธนกิจนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปนั่งชิลๆกันที่นั่นอีกทีหนึ่งนะครับ พามาชมบรรยากาศละแวกรีสอร์ทนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย นะ ใครมาเขาใหญ่ก็ไม่รู้จะพักที่ไหนก็แวะมาที่นี่ได้นะบรรยากาศดี นะฮะ นี่ครับคุณชม บรรยากาศดีมากครับ ใช่
เฮ้ยพาเด็กมาปั่นเรือเป็ด
ใช่เนี่ย บรรยากาศดีมาก เราก็กลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับทริปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับทีมงานขายกรุงไทยแอคซ่านะฮะที่สนับสนุนเราสำหรับที่พักแล้วก็ไปเที่ยวคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับสนุกมากๆเลยนะครับขอบคุณสำหรับทีมขายเศรษฐี27 W75 ด้วยครับขอบคุณมากๆครับ